สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป 4-2 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 แรนเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ 1-0 ผลฟุตบอลโคปาอิตาเลียเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบที่ 1 เอมโปลีเสมอกับเรจิน่า 1-1 ดวลจุดโทษก็เป็นเอมโปลีที่เอาชนะเรจิน่าไป 3-0 ซัสซูโอโลเอาชนะคันตันซาโล 1-0 เลเช่เอาชนะยูเวสตาเบีย 2-0 และเจโนก็เอาชนะวินเซนซ่าไป 3-0 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซี่ลีกของฮอลแลนด์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 เทลสตาร์แพ้สโวไป 0-2 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 AVS ฟูเตโบแพ้กับคาซาปีอาไป 0-2 ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 2 กาลาตาสลายเอาชนะคารากุมรุก 3-0 ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 4 OH ลูเวนแพ้กับเก้งไป 1-2 ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 คิโรนาแพ้กับลาโยบิกาโน 1-3 และบิเยริวก็เอาชนะเลอัลโอเบโดไป 2-0 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 เรอัลบายาโดลิดเอาชนะเซลตา FC 3-0 และปูกอยก็เอาชนะเลโอเนซ่าไป 5-1 ผลฟุตบอลไทยลีก 1 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 ราชบุรี FC เสมอกับกาญจนบุรี FC 1-1 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 1 โปลิศเทโร FC เอาชนะจันทบุรี FC 1-0 และผลฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้ก็เป็นนัดที่ 26 FC อันยังแพ้กับโปฮันสติลเลอร์ 0-1 และเชจูยูไนเต็ดก็เสมอกังวอน FC ไป 0-0 นะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ